สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะพอดี
ลูก้า
พามาดูพี่โฮป ตัดน้องหมาอีกทีโดยการใช้กรรไกรซอยตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ งานก็ออกมาไม่ได้ เหมือนกับการใช้กรรไกรตรงเลยนะฮะ
ลูก้าลูก้า
งาน ดูนะครับลักษณะขนที่กินออกมาของกรรไกรเนี่ยฮะเรียบเนียนเลยนะครับเห็นไหม ดูนะครับ ก็เอามาแบ่งปันเป็นทิกๆเล็กน้อยสำหรับเพื่อนๆช่างนะฮะที่ตัดผมน้องหมาว่าเฮ้ยนี่นะฮะบีชองนะครับบีชองฟิเซ่นะครับ ก็จะเห็นว่าการทำงานของเราเนี่ยจะทำให้งานออกมาง่ายขึ้นนะครับแล้วก็งาน ก็จะออกมา
ลูก้าลูก้า
ไหนไหนดูลูก้าสิลูก้าทำอะไรแป๊บหนึ่งนะลูกลูก้าก็รอตัดขนแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูกนะฮะ นะฮะ เห็นลักษณะขนที่กินออกมาไหมครับ
เป็นไกลจ้ะ
ตอนนี้เป็นกรรไกรซอยหยาบนะครับเห็นไหมครับ ที่บ้านกล้วย ใช้นะฮะแล้วก็ มีแบ่งปันเพื่อนๆช่างด้วยนะครับถ้าสนใจก็ ทักมาถามได้นะฮะ ดูนะครับดูให้ดูงานเนื้องานที่ออกไปดูขนนะครับ คือกรรไกรตัวนี้เลยนะฮะ โอ้ย
ก็ฝึกอาบน้ำตัดขนค่ะ
เนี่ยฮะทำงานหลายอย่างไปในทางที่ทางเดียวกันแต่ว่าอยากให้เห็นงาน
เปิดสิจ้า
นะครับว่างานออกมาเนี่ยบ้านกล้วยก็จะประมาณนี้นะฮะอันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะฮะนี่แค่แบบ
ได้
เก็บหยาบเลยนะครับดู
เข้ามาตอนไหน
นะฮะ
ถามเลยอยากเข้ามาตอนไหน
<laughs> ก็ถ้าเจ้าของกันดั้มดูก็อีก20 นาทีเข้ามารับได้แล้วนะครับ
ได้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 
นะฮะ โอเคแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ
ได้หมดได้หมดได้หมด
ดูนะฮะ ดูนะครับความละเอียดเนียนของเส้นขนนะฮะดูนะครับ
โอเคจ้า
ดูนะครับ
จ้า
กรรไกรตัวนี้เลยนะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม
ไม่ ได้ขายกรรไกรค่ะแต่ทักมาถามมาคุยได้
ใช่ไม่ได้ขายกรรไกรนะครับแต่ว่า
แต่ว่าเราช่วยหาซื้อให้สั่งได้
ใช่ ในราคาที่แบบ
ราคาไม่
ไม่เอาอะไรเลย
ราคาจริงค่ะโอ้ยแต่น้องๆก็รู้กันอยู่
ใช่ พี่ศรีสวัสดีครับก็เดี๋ยวที่น้องๆครับที่สั่งซื้อมา
น้องๆก็รู้กันอยู่
ก็ฝากซื้อกันมาก็จะรู้ว่ากรรไกรตัวเนี้ย
ลูก้าเดี๋ยวลูก
เป็นแบบไหนนะฮะ เพราะว่า
อันนี้งานกรรไกรซอยหยาบอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องเก็บงานด้วยซอยละเอียดนะคะ
เนี่ยครับคือกรรไกรซอยหยาบตัวนี้ตัวเดียวจริงๆเลยนะฮะที่ใช้เข้าไปดูงานที่ออกมานะครับแทบไม่ต้องเอากรรไกรตรง หรือกรรไกรโค้งเก็บอีกเลยนะครับขอดู พี่สีขอดู
พี่สีนั่นแหละพี่สีมีแล้ว
พี่สีมีแล้วไงกรรไกรตัวนี้ก็ผมไปเอาที่พี่สีมาไงที่ตอนนั้นที่ตัดแมวไง
ตัวนี้ ไป ลองงับกรรไกรที่บ้านพี่สีนั่นแหละแล้วก็แบบเฮ้ย
เห็นไหมครับ
งับขนแมวแล้วชอบไง
เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ
ลูก้า ลูก้า
ใครอยากเล่นกับน้องกันคุณปู่กันดั้มก็เข้ามาได้นะฮะ
ลูก้าเป็นไร
ก็ นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำน้องหมาต่อก่อนนะฮะรู้สึกว่าลูก้าจะโวยวายอยู่ข้างนอกละ
เรียกแล้วเรียกแล้ว
เรียกละ <laughs> รอแป๊บหนึ่งลูกรอแป๊บหนึ่งลูก้าแป๊บเดียวลูกโอเค ถ้างั้นขออนุญาตลากันไปด้วยความน่ารักของกันดั้มคุณปู่กันดั้มไหนกันดั้มหันหน้ามาสิลูกโอ้โห สวัสดีนะครับสวัสดีครับ